สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ในเรื่องของไอโยลีน ตอนที่ สิบสาม นะครับ การคลายปม มาถึงเมืองลิสบอน มีคนงานหยุด งานปาร์ตี้ขณะที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ ฟอนโกเอสเตทอ่ะมีเรื่องอะไรเหรอเนี่ย คอนติจุดๆๆเหรอไอโยลีนว่า คอนติ มีกระซิบกระซาบอ่า เสียงเบานะอืม อ่ะ คอนติพี่โตเราปีปีโตคอนติ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับ คุณกัปตันไอโยลิน คุณมาพบดุกฟังโก้ใช่ไหมครับอืม พี่โตเราว่าที่นี่มีคนดูแลแล้ว คนฟังเยอะแยะเลย เจอกันที่ โรงแรมเมืองแฟโรนะครับ ผมกำลังรอคุณอยู่อืม แล้วคอนติก็ผ่านฝูงชนไปอืม อะไรเนี่ย <laughs> พูดเสียงดังเอ้ยระวัง คุณกำลังจะไปที่ไหนอืม มาถึงเมืองแฟโรไปที่โรงแรม อ่าเจอพี่โต ผมอยู่นี่ครับพี่โตว่า อ่าพรรคพวกของคุณเติบโตขึ้นมากตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นคุณนะอืม เอ่อโรบินว่า เอ๊ดูคุณสิดูเหมือนว่าคุณทำอะไรค่อนข้างมากขึ้นตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกัน อ่าพี่โตว่า ผมจะขอบคุณมาก ถ้าคุณเรียกผมว่านักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ปีเอโตคอนติได้ <laughs> อายุลินถามนะเกิดอะไรขึ้นคะคุณคอนติ เอาละคอนติต้องมาบอก คุณจะไม่สามารถพบเห็นดุกฟันโก้ได้ในขนาดนี้เอา เกิดอะไรขึ้นเหรอ พี่โตเราพี่โตเราบอกว่าสงครามระหว่างอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และโปรตุเกสกำลังจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้อ่า พี่โตบอกว่า ผมเป็นคนที่รู้จักของคนทั่วโลกในฐานะนักผจญภัยจากจีนัวแต่จริงแล้ว คือสายตาและหูของครอบครัวฟันโก้เออเอาตามเนื้อเรื่องนะครับเอาได้รับความช่วยเหลือก็เลยช่วยเหลือครอบครัวฟันโก้เป็นการตอบแทน อ่า พี่โตเราบอกว่าครอบครัวฟันโก้สัญญาว่าจะจ่ายหนี้ให้ผม สำหรับเรื่องนี้เออ แล้วทำไมคุณต้องบอกเรื่องนี้แก่เราด้วยเออ อ่าอายุรินถามพี่โตบอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อผมอ่าอะไรเหรอ พี่โตบอกว่าแต่ผมจะไม่ใช้คุณในทางหนึ่ง ผมกำลังจะใช้หนี้ที่ผมเป็นหนี้คุณอยู่อ๋อ พี่โตว่า รอผมที่โรงแรม เมืองนาเตสเมืองน็อกซ์นะครับ <laughs> เราอ่านเรียกเป็นนาเตส อ่านี่คู่หูของพี่โตเรา คามิโอ พี่โต พวกเราต้องรีบแล้วอืม เออเฮ้ นะ ขี่ขาชะมัดเลยงั้นเจอกันที่ เมืองน็อกซ์นะครับเออ คอนติและคามิโอก็ ออกไปจากโรงแรมอย่างรีบด่วนเลย เออ คาสอ่า ว่า ใคร ช่างวุ่นวายจริงๆเลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> คุณบอกว่า มากกว่าที่นั้นคุณจะทำยังไงอ่ะอืม คุณบอกว่าไม่มีทางที่ดยุคผู้นี้จะอยากพบเราเมื่อเขาจะไปทำสงครามอืม ราชิตว่า เรามุ่งหน้าไปที่เมืองน้องตามที่คุณ คอนติบอกดีกว่าอืม เขาก็ไม่ใช่คนเลวนะอ่า ราชิตว่า เขาจะมาช่วยเราอืม มาถึงเมืองน้องสครับไปที่โรงแรม อ่าโรบินว่า เอ๊ะ คุณเห็นตาลุงที่เราเจอกันที่บริสตอลเหรอ <laughs> เจอแมทธิวลอยเอ้ย โลกหมุนโลกหมุน <laughs> อะไรเนี่ย ออโต้ตาลุง <laughs> กลายเป็นตาลุงไปแล้ว แมทธิว ฉันคิดว่าเจ้าพอได้แล้วอืม ออโต้ว่า ผมขออภัยครับลูกน้องผมทำเกินขอบเขตไปอืม อีกอย่างผมไม่ใช่ตาแก่นะ ว่าอะไรแต่ว่าทำไมคุณมาที่นี่ล่ะเออ ไอโยลินบอกว่าเราต้องการพบคนที่นี่เออ ออโตว่าน่าสนใจนะ ฉันก็มีคนที่จะมาเจอที่นี่เหมือนกันเออ ไอโยลินว่า ผู้ชายคนนั้นคือเปียโตคอนติใช่ไหมอืม อ่าใช่เออ พี่ออโต้บอกแล้วประตูโรงแรมก็เปิดออกอืม ออโต้เบเนสอาคาทาลีน่า <laughs> รวมพลกัปตัน รวมพลกัปตัน <laughs> งานนี้ เออ ออโต้ว่า ดูเหมือนวันนี้คงจะมีคนตามหาฉันเยอะเลยเนี่ยเออ อ่านี่ เอมาริโอนะครับชานันเออลูกน้องของคาทาลีน่า พลเรือเอกถ้าคุณทำพลาดตรงนี้ การถูกลงโทษด้วยการลงทัน คงจะเป็นปัญหาที่น้อยที่สุดสำหรับคุณ ไอ้นี่ใครอีกเนี่ยพีโตพอลล็อกนี่ ฉันบอกคุณแล้วว่าออตโต้อยู่ที่นี่เอาบอกข่าวให้ แอนเดสเพล่าเป็นลูกน้อง คาทาลีน่านะโอ้ดูเหมือนว่า คุณไม่ได้โกหกนะอืม ออตโต้ เอาพวกเจ้ามีธุระอะไรกับผมเนี่ยเออ อ่าคาทาลีน่าพูดว่า โรเบโตเอสเกล ฉันแน่ใจว่าคุณเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหมอืม เป็นผู้บัญชาการสเปนนี่เออ อ่าออตโต้บอกผู้บัญชาการ เอสเกลเออ แม้ว่าเขาจะเป็นศัตรูของผม แต่เขาก็เป็นทหารที่ยอดเยี่ยมเออ คาทาลีน่าบอกดีละอย่างน้อย เจ้าก็ได้รู้ว่าทำไม ฉันถึงได้ ต้องการ ฆ่าเจ้าตายซะไอ้ฆาตกรเอาเส้นเรื่องเปลี่ยน <laughs> แทนที่จะไป เอ่อคาทาลีน่าต้องไป สู้กับชูเอาต้องมาสู้กับออตโต้แทนเหรอจักรวาลเนี่ย <laughs> multiverse มั่วแล้วเออ เฮ้ยเงออตโต้เฮ้โชเชะเลยเนี่ย เอาละ เอ่อคาทาลีน่าว่า ชักดาบออกมาหากเจ้าเป็นอัศวินผู้มีเกียรติจงยอมรับการดวลเออ ออตโต้ ดาบของอัศวินผู้มีเกียรติไม่เคยชี้ไปที่ผู้หญิง <laughs> ออตโต้ว่านะเออ นี่ คาทาลีน่ามาดูกันว่า เจ้าจะเต็มใจพูดแบบนั้นไหมเมื่อดาบของฉันจะเฉือนจอเฉือนคอลูกกระเดือกเจ้า <laughs> อาโยลินอยู่ด้วยหยุดก่อนคาทาลีน่า เออจำกันได้ไหมเนี่ยคาทาลีน่าเจ้าจุดๆขยับสิถ้าขวางทางฉัน ฉันจะตัด เธอด้วยโอ้โหจัดการ อโยลินเอามาโชะเชะกันแล้วเออ เรามาเจอ กระบวนท่า สองพันแปดร้อย ตุ๊บตับตุ๊บตับไปเลยกระบวนท่าเดียว <laughs> โอเค เรียบร้อย คาตาลีน่าแย่จังเลยคาตาลีน่าสู้แพ้ แมทธิวว่า โอ้ฉันไม่เคยเห็นในชีวิตว่าจะได้เห็นผู้หญิงดวลกันเพื่อแย่งชิง พลเรือเอกของเรา <laughs> เข้าใจอะไรผิด ผมต้องเมาแน่ๆเลยไอ้แมทธิวว่า เออออตโต้ นั่นแหละเป็นวิธีที่ผู้หญิงสู้กัน ฉันก็ได้ยินเรื่องนี้บ่อยมากมันค่อนข้างจะโหดร้ายเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มันคำถามขึ้นมา คำว่าฆาตกรที่คุณพูดถึงหมายถึงอะไรเหรออืมออตโต้ว่านะ ผมสัญญาว่าจะดวลกับผู้บัญชาการเอสเคลแต่ไม่เคยเกิดขึ้นนะอืมอ่าแอตโตบอกว่า ยิ่งกว่านั้น มันไม่ใช่ฉันหรือผู้บัญชาการเอสเคลที่เป็นผู้ชนะในวันนั้นอ่า แคทเธอรีนาว่าน่าขยะแขยง เจ้ากล้าปฏิเสธได้ยังไง แม้จะมีหลักฐานว่า เจ้าฆ่าผู้บัญชาการนะอืม แล้วก็แคทเธอรีนาก็ เหลือบไปมองชายที่เธออยู่ด้วย ไอ้ตัวนี้ปุกุขาวอ่ะเนี่ย อ่านี่ไง พอโทษนี่เขาบอกว่า ผมเห็นมันด้วยสายตาในวันนั้น ผมเห็นเขาประหารผู้บัญชาการเอสเกลแล้วโอ้อะไรเนี่ย โกหกเออพี่โตเราพูดนะอืม พี่โตเราว่า เขาชื่อเปโตเปโลเขาเป็นสายลับของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงานภายใต้คำสั่งของมาร์ติเนสอืม <laughs> โดนจับได้แล้ว เอ๊ะฉันเกือบจะรอดตัวจากเรื่องนี้ไปได้แล้วนะเนี่ยเป็นสายลับนี่เองเออ โตโต คาเทริน่าเพลล่าเอลเมริโอจับไอ้บ้านี่ซะเออ ได้เลยครับอ่าเอลเมริโอว้าหยุดหยุด เมตตาผมด้วยได้โปรดโอเค เอนเดสบอกว่า ฉันคิดว่าฉันจะทำให้ชัดเจนมากแล้วว่า เจ้าจะไม่รอดจากการโกหกครั้งที่สองอืม แค่แค่เลย ผมผมหายใจไม่ออกเออ ผู้ร้ายสายลับเนี่ย แคทเธอรีนาว่า ปล่อยเขาไว้ทั้งเป็นฉันจะสอบสวนเมื่อเราไปถึงสเปนเออ แล้วก็เพลล่ากับเอมิลิโอก็จับไอเพโตนี้ไปที่ใดที่หนึ่งนะอืม แคทเธอรีนาว่าออตโต้และผู้บัญชาการเอสเคลเกิดอะไรขึ้นเหรออืม ออตโต้ว่า เราสู้กันอย่างสูสีแต่ โชคก็เข้าข้างผมในวันนั้นครับเออออตโต้ว่า ออตโต้ว่าต่อ เมื่อการต่อสู้กลายไปเป็นทางของผม กองเรือลึกลับอ่ากองเรือลึกลับก็บุกเข้ามาในการต่อสู้ของเรา ออตโต้ว่าผมเพิ่งรู้เมื่อตะกี้นี้เอง ว่า ไม่นานมานี้แต่กองเรือนั่นมันมาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยเออ ออตโต้ว่า ผมไม่มีกำลังพอที่เผชิญหน้ากับพวกพวกมัน ผมจึงแทบเอาชีวิต รอดมาได้เนี่ยเออ ออโต้บอกว่า ผมถูกถือว่ารับผิดชอบต่อการแพ้ในการต่อสู้และถูกปลดออกจากตำแหน่ง สิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นก็อย่างที่คุณเห็นนี่แหละอ๋อ แพ้แล้วถูกปลดเลยเหรอเนี่ย เป็นแบบนี้ เอาละคาเทรีนาบอก คุณพูดความจริงใช่ไหมเนี่ยเออ ออโต้ว่า ผมสาบานด้วยเกียรติของผมในฐานะอัศวินการหลอกลวงของ การหลอกลวงคุณจะมีประโยชน์อะไรกับผมบ้างอืมอืม เอาละคาเทรีนาว่าไอ้บ้าเอ้ยไอ้เปโตเปโรส ไหนว่าไงนะ เขากล้าดีไงมาทำให้ฉันเหมือนคนโง่ <laughs> เออแต่ว่าตอนตอนในเรื่องคาเทรีนาโดนหลอกง่ายนะเออคาเทรีนาในเส้นเรื่องของปกตินะเออ โอเค เอาว่าต่อคาเทรีนาว่าออตโต้ไอโยลิน เป็นความผิดของของฉันเอง โปรดรับคำขอโทษ จากใจจริงของฉันเออ แล้วแคทเธอรีนาก็หายไปด้วย อาการโมโหบนหน้าของเธออืม เอาละพี่โตเรา มาคลี่คลายสถานการณ์นะเนี่ย เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าอืม เซอร์แบนเนตนี่คือเอ่อนี่คือพลเรือเอกแพนดากอน เดี๋ยวดูเหมือนคุณสองคนจะแนะแนะนำตัวกันไปแล้ว ช่วยแนะนำเธอให้ดีๆด้วยนะครับ <laughs> ไกลเลย แมทธิวลุกขึ้นเอ่ออโตว่า หลับอยู่ <laughs> คอฟฟี่อยู่แล้วเนี่ย เอาละครับ เราต้องไป โอ้ทางแอฟริกานะเมืองบิสซอครับ มาถึงเมืองบิสซอนะครับที่แอฟริกาไปที่โรงแรมกัน อ่ามาเจอพอล่า mate ของเอเนตนะครับ เซอร์เบเนสเออ เอาอีกคนหนึ่งสเตฟาน ไพล็อกยินดีต้อนรับกัปตันอืม อ่า คุณทั้งสองคือใครเหรออโยลินว่า ออตโต้ว่า นี่คือผู้ใต้บังคับบัญชาของผมสเตฟานเปลองและผู้หญิงคนนี้คือเหตุผลที่เรามาที่นี่อ่า ออตโต้ว่า คุณยูสโตเชีย คุณเล่าให้พวกเขาฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเออใครอะยูส โตเชียอ๋อก็คือของชื่อเพล่าเหรอ อ่าดิฉันชื่อเปล่ายูสโตเชีย นักบัญชีในบริษัทของเอเนสเออ เรียกฉันว่าเพล่าก็พอเออ ไอโยลินว่าเฮ้ยเอลเน็ตเหรอตามหาอยู่ คุณกำลังพูดถึงนักภูมิศาสตร์เอลเน็ต วอนบอลใช่ไหมอืม อ่าเพล่าว่า ถูกต้อง คุณรู้จักเขาเหรออืม โรบินว่า ฉันสงสัยว่าเขาไปไหนอืม ไอโยลินบอกว่า มิสเตอร์มา มาคาเตอร์ในอัมสเตอร์ดัมกำลังตามหา คุณ โฟบาวอย่างสิ้นหวังเลยอืม ไอโยลินบอกว่าส่งข่าวไปให้คุณมาคาเตอร์หน่อยได้ไหม ว่า สักนิดนึงก็พอแล้วเออ โอเค เอาละพอล่าบอกว่า เออจุดจุดจุดคุณเห็นไหมจุดจุดจุดเขาไม่อยู่ที่นี่เออ <laughs> จะให้น้องเขาไปยังไงเออ เพลล่า อโยลินบอกว่าคุณกำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้อยู่โรงแรมใช่ไหมอืม อ่าเพลล่าบอกว่า คุณ วอนบาวเขาจุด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 ซบซบรอร้องไห้เลยเอ้า นึกว่าเอเน็ตอยู่ที่นี่เหรอไม่ใช่อ่าเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย อ้าว คุณเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ราชิตเนี่ย ชอบช่วยเหลือคนนะ ซบซบเลยร้องไห้เลยเนี่ยเพลล่าว่า เราถูกจองจำในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เอ้าเส้นเรื่องเปลี่ยนไปเลย คือถ้าในเรื่องของคาทาลีน่า เอ่อ maid ที่อยู่ในโรงแรมลิสบอนก็จะถูกจับไปนะ อ่าแต่นี่กลายเป็น เอเน็ตแล้วก็เพลล่าถูกจับไป เพลล่าบอกว่าพวกเขาบังคับให้เราสร้างแผนที่ภายใต้ การเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด คุณ วอนบาวช่วยให้ฉันหนีออกมาได้ขณะที่ การติดตามยังหละหลวมอยู่ เพลล่าเล่าต่อ ฉันวิ่งหนีออกไปในทะเลอย่างบ้าคลั่งแล้วขึ้นเรือแต่ระหว่างการเดินทางนั้นพายุก็ปรากฏขึ้นอย่างไม่มีมีปีมีคุยแล้วก็ทำให้เรือจมโอ้ ก็รอดมาได้นะ โชคดีจังเลย เพลล่าว่าเมื่อฉันตื่นขึ้นมาฉันก็ถูกน้ำพัดมาที่นี่หมดแล้วอืม เพลล่าว่า ฉันจุดๆๆเป็นห่วงคุณเฟิร์นบาว มากเลยเงเงเงร้องไห้แล้วเนี่ย อ่า ใจเย็นลงครับ <laughs> ราชิตว่า เอ่อ อาโยลินบอกว่า ยังมีคนถูกคุมขังอยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกแล้วเนี่ยเออ เพล่าว่า ฉันก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าคงมีคนถูกขังอยู่มากเลยค่ะ อืม อ่า จี เอส คุณเคยเห็นคนชื่อ ฮันยาเบลลี่แล้วก็ซาร่าเลงเกตบ้างไหมครับ อืม อ่า พวกพวกเขานะ พวกเขาอาจจะโดดเด่นเพราะผมสีแดงและดวงตาสีแดงของพวกเขา อืม เพล่าว่า ฉันไม่รู้ ฉันอยู่ข้างนอกตลอดเวลาเพื่อทำแผนที่ เออ เออ อโยลินว่า คุณคิดว่าฮันยาและคุณแลงกิตจะถูกคุมขังอยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เช่นกันใช่ไหม จี เอส อืม จี เอส ว่า มันก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะตามรอยโกเลมที่พวกเขาค้นพบในเปโต้อืม ตามที่เมอร์ติเนสเอาไปนะ เออ เอาละราชิตว่า เราจะทำยังไงดีเนี่ย ทำไมต้องเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จุดๆๆอืม อ่า คุณกาวบอกว่า แล้วมันคืออะไรเหรออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เออ เออ แล้วก็พรรคพวกของก็เล่าให้คุณและคาวฟังถึงเรื่องราวของพวกเขากับกลุ่มอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะเขามาทีหลังก็ไม่รู้เรื่องนะ อ่า คานก็บอกว่า เออ มันเป็นปริศนาที่น่าขบขัน อืม อ่า คุณก็บอกว่า ดังนั้น แล้วจะทำไงต่อไปล่ะ อืม ออโต้ว่า อนุญาตให้ผมบอกคุณนะครับ เออ ออโต้บอก เรื่องนี้ถูกกล่าวไว้สั้นๆมาก่อนแล้ว แต่เมื่อไม่นานมานี้ ผมเพิ่งรู้ว่ากองเรือที่โจมตีผมมาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เออ อ่า ออโต้บอกว่า ผมมีเรื่องต้องสะสางกับพวกเขา <laughs> ก็ต้องเป็น เป็นออโต้ไปลุยแทน เออ เอาเป็นความคิดที่ดี คุณมีความคิดที่ดีไหม อ่า อโยลินว่า ออโต้บอก แคปเวิร์ดี้ เป็นเมืองนะครับ อืม มีคลังเสบียงเพื่อมุ่งสู่พระราชวังของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เออ โอเค เราไปที่เมือง เคปเวอร์ตี้นะครับ เป็นเกาะที่อยู่ ใกล้กับแอฟริกานี่ครับ เมื่อเรามาถึงเมืองเคปเวอร์ตี้ในเกมภาค ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะใช้ชื่อเมืองปายานะครับ ก็มาเปลี่ยนใหม่ภายหลัง ก็ขอทราบกันนะครับ <laughs> มาถึงเมืองเคปเวอร์ตี้ ที่ท่าเรือก็มีเรือที่บรรทุกเสบียงจอดอยู่ โอเค อโยลินว่า เสบียงทั้งหมดมุ่งหน้าไปสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมใช่ ออโต้ว่า จี เอส ว่า ส่วนใหญ่ของเรือเป็นของออตโตมัน อะไรเนี่ย ออตโต้บอกว่า นั่นเป็นเพราะอาณาจักรออตโตมันเป็นชาติเดียวที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับ อาณาจักรนี้เอออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นี้เอา คูณก็บอกว่า ดังนั้น คุณมีแผนยังไง เผาทุกอย่างที่นี่เลยเหรอ <laughs> ออตโต้ว่า ถ้าเราทำอย่างนั้น ก็จะมีแต่ให้พวกออตโตมันโกรธอืม ออตโต้บอกเป้าหมายของเราคือการแทรกซึมเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์โดยปลอมตัวเรือของเราเป็น ออตโตมันเออ อ้าวลอย แต่ ไม่กี่บริษัทที่คัดมาจากออตโตมันเท่านั้นที่จะสามารถผ่านการตรวจสอบของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้อืม ไอโยลีนว่ายังไง แล้วคุณมีแผนยังไงล่ะอืม ออตโตว่ายังเลย ฉันคิดได้อยู่อย่างหนึ่งอืม <laughs> อะไรเนี่ยโรบินว่า อะไรนะคุณยังไม่มีแผนที่ชัดเจนเลยเหรออืม แล้ว โรบินก็เลยพูดขึ้นขณะที่เธอชี้ไปที่กล่องที่วางซ้อนกันอยู่ข้างๆหล่อนอืม เออไอ้ตก <laughs> เมทัลเกียร์ <laughs> เอาตัวใส่กล่องเลย <laughs> stealth ซ่อนในกล่อง <laughs> อ่าโรบินบอก อย่างนี้ไหม ถ้าเรา ไปยังบริษัทออตโตมันโดยใช้พวกนี้ <laughs> เออ โรบินบอก คุณจะว่าไงถ้าเราจะส่งเสบียงพวกนี้ไปที่อาณาจักร ออตโตมัน ไปยังที่ของพวกเขาอืม <laughs> ราชิตหือเลยเลย ฉันล้อเล่นนะโรบินว่า เออ ราชิตว่า ไม่คุณโบเนียกล่องที่คุณถืออยู่นั่นคือจุดๆๆอะไรอะ มันเป็นกล่องอะไรเหรอโรบินว่า ราชิตบอก จี เอส นี่ไม่ใช่เครื่องหมายการค้าของ Amigo Trading Corp หรอกเหรอ เออ เป็น เป็นพรรคพวกของ ไอโยลินี่เอ้ย อ่า จี เอส นี่ จี เอส ว่าฮะ มันคล้ายกับเครื่องหมายการค้าของ Amigo Trading Corp มากเลยนะอืม ไอโยลินว่า หน่วยการค้า Amigo เหรอนั่นหมายความว่าจุดๆๆ อ่า Ottoman Company Soldier ทหารของ บริษัทออตโตมัน เอ้ย เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หน้าสินค้าของบริษัทฉันเออ เอาอายุริน บอกว่าขอประทานโทษด้วยนะคะ คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าบริษัทของคุณชื่ออะไรเออ อ่าเจ้าหน้าที่บริษัทพวกทหาร อะไรนะ ทำไมอยากรู้ล่ะเออ โรบินบอก อย่าทำแบบนั้นสิคะ ของของคุณ มันดูดีนี่นะเออไปชมซะหน่อย เอาพวกทหารก็บอกว่าอ๋อ ฉันมาจากหน่วยการค้าเอมิโกในบัสรา ราชิตว่า หัวหน้าบริษัทของคุณคือคาจาอามิโกใช่ไหมอืม เป็นตัวละครหนึ่งนะครับ <laughs> เอ่อที่เป็นพรรคพวก เอาละ พวกทหารบอกว่าดูเหมือนว่าเจ้านายของฉันจะมีชื่อเสียงมาก ฉันไม่มีความคิดเกี่ยวกับเจ้านายของฉัน เออ ชื่อที่ได้แพร่กระจาย มาถึงที่นี่เลยเหรอเออ โอเคจบ การคลายปม <laughs> ติดตาม quest ต่อไปของไอโยลินนะครับ